พระราชพิธีพระบรมศพของไทยนี่นะครับ เป็นเรื่องราวที่น่าทึ่งมากๆเลย คือมันไม่ใช่แค่งานแสดงความอาลัยธรรมดานะครับ แต่มันคือพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์มาก เต็มไปด้วยความเชื่อและก็ธรรมเนียมปฏิบัติที่สืบทอดกันมาแบบ โอ้โห ยาวนานมาก แล้วก็แตกต่างจากงานศพของคนทั่วไปแบบคนละเรื่องเลยครับ แล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมทำไมถึงต้องสร้างสถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ที่ดูเหมือนสวรรค์จำลองขึ้นมาบนพื้นโลก เพื่อใช้งานแค่ชั่วคราวในพระราชพิธีเท่านั้น อืมคำตอบของคำถามนี้นะครับ มันหยั่งรากลึกอยู่ในความเชื่อที่เป็นหัวใจสำคัญของราชสำนักไทยมาตั้งแต่อดีตกาลเลยครับ หัวใจสำคัญที่ว่าเนี่ยก็คือความเชื่อเรื่องเทวราชาครับ คือเป็นแนวคิดที่มองว่าพระมหากษัตริย์ทรงเป็นสมมุติเทพ เป็นเหมือนอวตารของเทพเจ้าอย่างพระศิวะ หรือพระนารายณ์ที่เสด็จลงมาปกครองโลกมนุษย์เรานี่แหละครับ เพราะฉะนั้นพอพระองค์เสด็จสวรรคต มันเลยไม่ได้หมายถึงการสิ้นสุด แต่การเสด็จกลับสู่สวงสวรรค์นั่นเอง เอาล่ะครับ ในการสำรวจเรื่องราวครั้งนี้เนี่ยเราจะมาค่อยๆ ย้อนรอยการเดินทางนี้ไปพร้อม ๆ กัน ตั้งแต่ธรรมเนียมโบราณที่ยิ่งใหญ่มากๆ ไปจนถึงยุคของการปฏิรูปครั้งสำคัญ แล้วมาดูกันครับว่าประเพณีเก่าแก่เหล่านี้จะปรับตัวเข้ากับโลกยุคใหม่อย่างทุกวันนี้ได้ยังไง โอเคครับเรามาเริ่มกันที่จุดตั้งต้นของพิธีกรรมทั้งหมดกันก่อนเลย นั่นก็คือแนวคิดเรื่องการส่งเสด็จกลับสู่สวรรค์ตามความเชื่อเรื่องจักรวาลในคติไตรภูมินี้แหละครับ สถาปัตยกรรมที่เห็นอยู่นี้นี่นะครับ มันคือภาพจำลองของเขาพระสุเมรุ ซึ่งตามความเชื่อแล้วเนี่ยคือศูนย์กลางของจักรวาลทั้งหมด เป็นที่ที่เหล่าทวยเทพสถิตอยู่ ซึ่งก่อสร้างชั่วคราวที่ทั้งสวยงามและยิ่งใหญ่อลังการนี้ เราเรียกว่าพระเมรุมาตรครับ หน้าที่ของมันก็คือ การเป็นเหมือนประตู เพื่อส่งดวงพระวิญญาณของสมมุติเทพ กลับคืนสู่สวงสวรรค์อย่างสมพระเกียรติสูงสุดนั่นเอง พอเราเข้าใจคอนเซปต์หลักๆ แล้วเนี่ย ทีนี้เราลองย้อนเวลากลับไปดูกันดีกว่าครับว่าในสมัยอยุธยา หรือว่าช่วงต้นๆของรัตนโกสินทร์เนี่ย พระราชพิธีนี้มันยิ่งใหญ่และก็แตกต่างจากปัจจุบันขนาดไหน โอ้โห แล้วจะบอกว่านี่คือจุดที่น่าทึ่งมากครับ ในสมัยอยุธยาเนี่ยพระเมรุมาตรคือใหญ่โตมโหฬารแบบสุดๆ ไปเลยครับ เคยมีบันทึกไว้นะครับว่า พระเมรุมาตรของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนี่ยสูงถึงประมาณ ร้อยสอง เมตร ลองนึกภาพตามนะครับ นั่นคือสูงกว่าตึกสมัยนี้หลายสิบชั้นอีกนะ แต่เชื่อไหมครับว่าบรรยากาศงานไม่ได้มีแค่ความโศกเศร้านะครับ คือในสมัยโบราณเนี่ยงานออกพระเมรุจะเปรียบเหมือนเป็นงานมหกรรมเฉลิมฉลองพระเกียรติยศเป็นครั้งสุดท้ายเลยแหละครับ มีการสมโภชกันยาวนานถึง เจ็ด วัน เจ็ด คืน มีมหรสพครบเลย ทั้งโขน หุ่นกระบอกกายกรรม มีโรงทานคอยเลี้ยงอาหารผู้คน แล้วก็มีเสียงดนตรีประโคมกันดังไปทั่วตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยครับ แต่แน่นอนครับว่าความยิ่งใหญ่ขนาดนั้น มันก็มาพร้อมกับความท้าทายเหมือนกัน เนื่องจากในสมัยก่อนเนี่ยการจัดงานใหญ่ ๆ แบบนี้ มักจะต้องรอให้พ้นฤดูฝนไปก่อน ซึ่งนั่นก็หมายความว่าต้องเก็บรักษาพระบรมศพไว้นานหลายเดือนเลยทีเดียว ในยุคที่ยังไม่มีเทคโนโลยีการรักษาสภาพศพเหมือนทุกวันนี้ บอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ยากมากๆครับ และด้วยข้อจำกัดทางเทคโนโลยีการเผาในสมัยนั้นนะครับ เพื่อให้การถวายพระเพลิงเป็นไปอย่างสมบูรณ์ มันก็เลยมีธรรมเนียมปฏิบัติโบราณที่จำเป็นมากๆเกิดขึ้น นั่นก็คือกระบวนการเตรียมพระบรมศพให้พร้อมสำหรับการถวายพระเพลิงครับ ซึ่งก็คือการแยกระหว่างส่วนพระมังสาหรือเนื้อหนังออกจากพระอัฐิหรือกระดูก ซึ่งถือเป็นขั้นตอนที่สำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับในยุคสมัยนั้น ทีนี้ทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไปครับ พอมาถึงจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญมากๆเลย ก็คือในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า นี่แหละครับ ซึ่งเป็นยุคแห่งการปฏิรูปประเทศครั้งใหญ่เลย ด้วยสายพระเนตรที่ยาวไกลมากครับ พระองค์ทรงมีพระราชดำริว่าการสร้างพระเมรุมาตรที่ใหญ่โตมโหฬารแบบนั้น มันสิ้นเปลืองทั้งทรัพยากร แล้วก็กำลังคนมหาศาลเลย ซึ่งมันไม่ค่อยเหมาะกับยุคสมัยที่เปลี่ยนไปแล้ว แล้วก็อาจจะทำให้ชาวต่างชาติติดติ่งได้ด้วย พระองค์ก็เลยทรงให้ปรับลดขนาดของพระเมรุมาตรลงให้พอเหมาะพอดีครับ แล้วการปฏิรูปเนี่ยไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นนะครับ ในสมัยรัชกาลที่ ห้า ก็มีการยกเลิกธรรมเนียมที่บังคับให้ประชาชนต้องโกนผมไว้ทุกข์ และก็ปรับเปลี่ยนเรื่องสีของเครื่องแต่งกายไว้ทุกข์ให้มันเรียบง่ายขึ้น พอมาถึงสมัยรัชกาลที่ หก ก็ทรงยกเลิกธรรมเนียมนางร้องไห้ แล้วก็งดการจัดงานมโหรสพสมโภชไป เพื่อให้บรรยากาศของงานมีความสงบ แล้วก็โศกเศร้าตามแบบสากลมากขึ้นครับ อย่างเรื่องเครื่องแต่งกายนี่ก็น่าสนใจมากเลยนะครับ จากเดิมที่มีการแบ่งสีกันแบบชัดเจนมากๆ อย่างเช่น สีดำสำหรับผู้อาวุโสกว่า สีขาวสำหรับผู้อ่อนกว่า แล้วก็สีม่วงหรือสีน้ำเงินสำหรับคนทั่วไป ก็ถูกปรับให้มันเรียบง่ายลงในสมัยรัชกาลที่ ห้า นี่แหละครับ จนมาถึงทุกวันนี้ สีดำก็ได้กลายเป็นสีสากลสำหรับการไว้ทุกข์ไปเรียบร้อยแล้ว พอเวลาผ่านไปก้าวเข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบ นะครับ ธรรมเนียมต่างๆ ก็ยังคงต้องปรับเปลี่ยนแล้วก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับ เพื่อให้มันสอดคล้องกับยุคสมัยที่เปลี่ยนไป แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ เกิดขึ้นในงานพระบรมศพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือสมเด็จย่า คือมีบันทึกว่าพระองค์ไม่ประสงค์จะประทับในพระโกศครับ ก็เลยมีการอัญเชิญพระบรมศพประทับลงในหีบพระบรมศพแทน ซึ่งต่อมาก็ได้กลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติในยุคหลังๆครับ อ้าวแล้วพระโกศล่ะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยพระโกศซึ่งเป็นภาชนะทรงสูงสำหรับประดิษฐานพระบรมศพในท่านั่งตามโบราณราชประเพณี ก็ยังคงมีความสำคัญอยู่นะครับ แต่ว่าจะใช้เป็นพระโกศเปล่าตั้งประดับพระเกียรติยศคู่กันไปกับหีบพระบรมศพ ก็คือเป็นการรักษาธรรมเนียมในเชิงสัญลักษณ์เอาไว้นั่นเอง และเรื่องราวทั้งหมดนี้ครับก็นำเรามาสู่พระราชพิธีครั้งประวัติศาสตร์ที่หลายคนน่าจะยังจำกันได้ดี นั่นคืองานพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรซึ่งต้องบอกว่าเป็นการผสมผสานระหว่างโบราณราชประเพณี กับความร่วมสมัยได้อย่างสมบูรณ์ที่สุดเลยครับ งานครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นการสังเคราะห์เอาทุกยุคทุกสมัยมาไว้ด้วยกันอย่างแท้จริงเลยครับ มีการรื้อฟื้นความยิ่งใหญ่ของพระเมรุมาตรตามแบบโบราณเลย แต่ว่าสร้างขึ้นด้วยเทคโนโลยีวิศวกรรมสมัยใหม่ มีการฟื้นฟูมโหรสพสมโภชขึ้นมาอีกครั้ง แต่คราวนี้ถ่ายทอดสดให้คนทั่วโลกได้ชมกัน และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ เป็นการเปิดให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในระดับที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยครับ ลองดูข้อมูลนี้สิครับ ตัวเลขพวกนี้มันสะท้อนการมีส่วนร่วมที่มหาศาลมากๆนะครับ มีประชาชนเดินทางมาถวายสักการะพระบรมศพมากกว่า สิบสอง ล้านคน มีการสร้างพระเมรุมาตรจำลองทั่วประเทศถึง แปดสิบห้า แห่ง แล้วก็มีการถ่ายทอดสดผ่านทุกช่องทางเลยครับทำให้คนไทยทั่วทั้งประเทศแล้วก็ทั่วโลก สามารถมีส่วนร่วมและแสดงความอาลัยได้อย่างทั่วถึงจริง ๆ ถ้าให้สรุปขั้นตอนหลักๆ ของพระราชพิธีนะครับ จะมีอยู่ประมาณ ห้า สเต็ปด้วยกัน เริ่มจากพิธีเบื้องต้นเลยครับ เช่น การสรงน้ำพระบรมศพ แล้วก็การเปิดให้ประชาชนเข้าถวายสักการะ จากนั้นก็จะเป็นช่วงของการเตรียมงานที่ยาวนานหลายเดือนเพื่อสร้างพระเมรุมาตร พอถึงวันงานจริงก็จะมีริ้วขบวนที่ยิ่งใหญ่มากๆ อัญเชิญพระบรมโกศไปสู่วันถวายพระเพลิงที่ท้องสนามหลวง และสุดท้ายก็คือการเก็บพระบรมอัฐิเพื่ออัญเชิญไปประดิษฐานต่อไปครับ จากตรงนี้เราจะเห็นได้เลยนะครับว่า จากพิธีกรรมที่เคยเป็นเรื่องของการส่งเสด็จสมมุติเทพกลับสู่สวงสวรรค์ มันได้ค่อยๆ วิวัฒนาการมาสู่พระราชพิธี ที่เป็นเหมือนศูนย์รวมใจของคนทั้งชาติ เพื่อการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ซึ่งมันก็สะท้อนการเดินทางของประวัติศาสตร์ชาติไทยได้เป็นอย่างดีเลยครับ และสุดท้ายนี้ก็มีคำถามที่น่าสนใจให้เราได้คิดตามกันต่อนะครับว่า ในโลกอนาคตที่ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปเร็วขนาดนี้ ธรรมเนียมประเพณีที่สืบทอดมาหลายร้อยปีแบบนี้ จะปรับเปลี่ยนและมีหน้าตาเป็นอย่างไรต่อไป เพื่อให้ยังคงคุณค่าและความสำคัญในฐานะมรดกทางวัฒนธรรมของชาติได้อย่างยั่งยืนครับ